จีนติดตั้งเครื่องสำรวจนิวตริโนทรงกลมโปร่งใสขนาดใหญ่ ที่สุดของโลก ลึกลงไปใต้ดิน 700 เมตร เพื่อจับนิวตริโนที่ถูกเรียกว่า อนุภาคผี เพื่อเปิดโปงความลับที่เล็กจนนับไม่ถ้วน และใหญ่จนนับไม่ถ้วนในจักรวาล เครื่องสำรวจดังกล่าวมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 35.4 เมตร และสูงเท่ากับอาคาร 12 ชั้น ถูกฝังไว้อยู่ในชั้นหินแกรนิตของภูเขาในเมืองไคผิง เมืองเจียงเหมิน มณฑลกวางตง เป็นส่วนประกอบสำคัญของเครื่องสำรวจนิวตริโนใต้ดินของเมืองเจียงเหมิน ซึ่งเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่มีขนาดใหญ่และสลับซับซ้อนเครื่องหนึ่งของโลก นิวตริโนเป็นอนุภาคพื้นฐานที่โบราณที่สุด และดั้งเดิมที่สุดตั้งแต่จักรวาลเกิดขึ้นเป็นต้นมา การวิจัยนิวตริโนนั้นได้เปิดประตูแห่งการรับรู้จักรวาล และธาตุที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันของมนุษย์ การวิจัยนิวตริโนในแนวหน้าของฟิสิกส์อนุภาค ดาราศาสตร์ฟิสิกส์และจักรวาลวิทยา ผลคืบหน้าสำคัญของการวิจัย ได้รับหลายรางวัลโนเบล